สู่ช่วงพิธีกรรมก่อนเนาะของทาง สังฆทานออนไลน์พร้อมเขาบอกเนาะพร้อมอย่างจ๊ะ
พร้อมแล้ว
สาธุเจริญพรญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็วันนี้ก็จะขอสรุปรายการ ร่วมบุญถวายชุดผาติกรรมสังฆทานทางออนไลน์จากวัดจันทารามท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ประจำวันจันทร์ที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2568 ผาติกรรมสังฆทานชุด 2,000 วันนี้ก็จะมี 14 ชุดด้วยกันชุด 1,000 ก็ 2 ชุด ชุด 500 ก็ 6 ชุดแล้วก็ผาติกรรมชุด 100 ก็ 79 ชุดด้วยกันก็เริ่มต้นที่ ผาติกรรมชุด 2,000 ก่อนเนาะก็ จำนวน 14 ชุดด้วยกัน สาธุชุดที่ 1 สาธุ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 สาธุ สาธุ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 สาธุ ก็ต่อไปชุด 1,000 ก็จำนวน 2 ชุดด้วยกัน สาธุ 1 2 สาธุ ต่อไปปฏิกรรมสังฆทานชุด 500 ก็ มีจำนวนอยู่ 6 ชุด 6 ชุดเนาะ สาธุ 1 2 3 4 5 6 สาธุ ต่อไปก็ปฏิกรรมสังฆทานชุด 100 ก็จำนวน 79 ชุดด้วยกัน สาธุ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 4 5 6 7 8 9 40 41 42 43 44 46 47 48 49 50 51 4 5 6 7 5 8 5 9 6 10 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 7 10 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 7 9 สาธุ
เตรียมของให้หน่อยอ่ะ
ก็สรุปแล้วก็ ชุด 2,014 ชุด 1,000 2 ชุด ชุด 500 6 ชุด แล้วก็ ปฏิกรรมชุด 100 ก็ 79 ชุดด้วยกันสาธุก็โมทนาบุญกัน คณะญาติโยมที่ร่วมบุญกันถวายสังฆทานจากทางบ้านกันมาทางออนไลน์กันเนาะ ก็ขอ อานิสงส์นี้ก็ มีแต่ความสุขมีแต่ความปิติในธรรมกัน ขอให้โยมรับพรกันเนาะเดี๋ยวจะล่วงเลยเวลากันจำนวนที่ มีจำกัดกัน ยะถาวาริวหาปุราปุรินติสาคลังเอวะเมวะอิโตตินังปีตานังอุตกัมปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิตตุสัพเพปุรินตุสังกปา จันโทปนนโสยถามณิโชติตโสยถาสพพิติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินาสัตตุมาทีพระวันวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาชนะสีริสดิจังบุตตปัจจายโนจัตตาโรธัมมาวัฏ ตันติอายุวันโนสุขัง พระลัง ขอมีความสุขเนาะ ปีติในธรรม ข้างในธรรมกัน นิพพานังสุขัง ขอมีอยู่คล่องตัวไม่ขัดสนเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกัน สาธุ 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 เจริญพร ก็เสร็จสิ้นกันเนาะ สำหรับผาติกรรมออนไลน์กันจากทางบ้าน สาธุ